วิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องการ rig character ที่ ลูกตา ไม่เป็นทรงกลมนะครับ เป็นทรงรีๆเบี้ยวๆหน่อย อย่างนี้เนี่ย เห็นว่า ตัวนี้ขึ้นมาจาก sphere กลมบล็อกเลย มี Edit Poly แต่ง Shader อะไรพวกนี้นิดหน่อย โมเดลนี้พี่ยอดเป็นคนทำนะครับ ขอยืมมาสาธิตหน่อย จะเห็นว่ามองมุมนี้ตามัน ปูดออกมา ผมอยากจะแก้ด้วยกัน สเกลบีบมันเข้าไป ก็โอเคขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเกิดกรอกตาแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะแปลกๆใช่ไหม เว้าเข้าไปเชียว Reset ก็ ใช้ตัว spacewrap มาช่วยได้ครับ ก็คือ เช็คสเกลนี้กัน เอฟ สิบสอง กด R โอเค เท่ากันทุกด้านอยู่ ผมจะสเกล แกน แกน Z ของมันเข้าไป ก็มาสร้าง helper ไม่ใช่เขาเรียก spacewrap อยู่ตรงนี้ generic deformable เอฟ เอฟ ดี box สร้างขึ้นมาอันหนึ่ง เอาสัดส่วนประมาณ สามคูณสามแล้วกัน สาม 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 alternate A align มาให้ตรงกับลูกตา isolate select มาให้พอดีพอดี ลองกะสัดส่วนดู ให้มันครอบลูกตานิดนึง สามจุดสี่แปดแปด copy ใส่ทุกแกน แล้วไงต่อก็ ใช้อันนี้ link to spacewrap เราก็ลอง สเกลไอ้นี่ดู เอาแต่พอประมาณ ก็จะเห็นว่า มันก็จะ ไม่โยแล้ว ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ มาลองแบบนี้ดีกว่า บีบเยอะๆเลย เพื่อการสาธิตนะครับ บีบเยอะๆไปก่อน ถ้าผมหมุนมัน จะเห็นว่า มันจะยังคงเป็นรูป ทรงกลมที่โดน deform เบี้ยวๆ เหมือนเดิม อันนี้คือหลักการของการใช้ Space Wrap อาจต้องใช้จินตนาการหน่อย undo กลับมา แล้วก็เอาไปใส่กับตาอีกข้างนึงด้วย ก็ Copy ได้เลย Copy มาเอาเป็น Instance แล้วก็ Alternate A Align ใส่ ดวงตานี้ด้วย แล้วก็ Space Wrap Link to Space Wrap ดึง ก็บีบเข้ามาเหมือนกัน เรียบร้อย ก็แก้ปัญหาตอนเมื่อกี้ได้แล้ว หรือถ้าอยากจะทำทรงแปลกๆก็ได้ อย่างเช่น ถ้าผมบีบ อ่ะอ่ะอ่ะผิด บีบด้านบนด้านล่าง เดี๋ยวจะดึงขึ้น ทรงตาแมวอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็กรอกตาได้ไม่ล้นเบ้าครับ ก็คาดว่าจะพอเข้าใจนะครับ เออมีอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมบอกก็คือว่าต้อง ลิงก์ไอตัว Space Wrap เนี่ย สีส้มนี้ใส่เข้าไปกับโบนหัวด้วย ไม่งั้น เวลาหัวขยับมันไม่ตามนะครับ Shift G โบนออกมา Select ตัวนี้ตัวนี้ ลิงก์ใส่ แบบนี้ก็โอเคละ ไปไหนไปด้วยกัน